ซื้อเลขบ่ถืกนี่ จะแม่นมันอารมณ์บ่ดีคักซะเด้อมื้อนี้เด้อ มันละเป็นใจฮ้าย มันละเป็นสูนๆ ได้ยินเสียงกับแจ้ฮ้องก็คืออยากกินปิ้งกับแจ้ไปจั่งซั้นแหม มาเฮ็ดเป็นตาหน่ายคักแน่แท้ซั้นดิ ซื้อเลขตั้งแต่เป็นบ่าวแหม จนว่าเฒ่าเท่าปานนี้แหม จนสิตายถิ่มซื่อๆ ยังบ่ทันกล้าถืกพอเทื่ออยู่นั่นแหม สะออนผู้เขาเจ้าถืกรางวัลที่ 1 จั่งมาถืกคักถืกแน่แท้ซั้นดิ มันซื้อเอาใบจั่งใดจั่งมาถืกคักถืกแน่แท้ซั้นดิ ได้ยินข่าวว่าแม่ค้าขายลูกชิ้นถืกรางวัลที่ 1 ได้เงินหลายล้าน มันเลือกเอาใบจั่งใด มันจั่งถืกคักแน่แท้ซั้นดิ บอกข่อยแหน่เป็นหยัง เขาเจ้าว่าเอาใบใดที่มันปิวแหวะๆ ใส่เฮาหั่นพะนะ ย่างไปซื้อโลดลอตเตอรี่อยู่นำคลองถมนั่น คันมันปิวแหวะแหวะใส่เฮานั่นซื้อโลดพะนะ ข่อยไปซื้อมาแล้วห้าใบพุ้น ปิวแหวะแหวะใส่ข่อยละนี่ก็ได้ 700 พุ้นน่ะ บ่ถืกพอโต สามตัวหน้าก็บ่ถืก สามตัวท้ายก็บ่ถืก สามตัวกลางๆ นี่ก็ยังบ่กล้าถืกให้ข่อยนี่แหม ขายก็จะมาสิขายโพดขายโพด แต่ห้าใบตั้ง 700 มันสิขายไปสร้างเฮือนสร้างซานให้ได้บุนี่ เขาเจ้าว่าเลขสุดพะนะ สุดก็จะมาสิสุดโพดสุดโพด แต่สุดจนว่าข่อยเบิดอุดสูดแหม มาเฮ็ดเป็นตาหน่ายคักแน่แท้ซั้นดิ